รู้ที่ออกกันนั้น TikTok ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ สองคนนี้อ่ะเนี่ยพี่ไก่เตาเตา ตรงนี้พี่ไก่
ขออนุญาตนะครับ
ซื้อกล่องได้ไหม หยอกหยอก
เหมือนอย่างนั้นเป๊ะเลยนะ กวนตีนเนี่ยนะ
อย่างเงี้ยพี่
น้องก็เป็นอย่างนี้แหละ
อย่างงี้พี่
ครับเพราะเด็กยังเด็กอยู่ครับ
เฮฮาเฮฮา
ผมก็ไม่รู้ว่ากลับไปผมจะโดนตีไหม
พี่ตีอะไรมั่งครับตียังไงเอ่ย พี่อันนี้ก็แท้แหละ
แท้
แท้
อืม
ทำไมเป็นคนสวดเก๊เหรอ เก๊อีกตัวหนึ่งเก๊หน้ามันจะเล็กครับ
ไม่ เถียงกันเองไงเถียงก็ลูกเขย
คืออย่างนี้ใกล้ๆผมเนี่ยผมบอกให้ผมเดี๋ยวผมให้ความรู้นี้พระตัวเก๊อ่ะมัน
เก่งมา
หยิบมามันจะผอมๆบาง
อืม
อืม
ๆครับที่โดนกันเยอะตอนนี้คือสังเกตที่หน้าเลยหน้าเขาจะเล็กหน้าตามจะไม่ค่อยติด อะอย่างนี้เขาเรียกแท้
อ่า
นะครับ พระเนี่ยเอาให้แท้ก่อนราคาค่อยว่ากันทีหลังนะครับอย่างเงี้ยพี่เก็บไม่ผิดทางหรอกเก็บถูกแล้วทุกคนมีตังค์หมดแหละในกระเป๋าอะแต่ที่จะเลือกซื้อที่มันถูกต้องคืออะไร ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ก็โดนมาก่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนมาโดนหรอกไม่รู้สึกไม่ดีรู้สึกท้อแท้กูไม่อยากเล่นพระละซื้ออะไรก็เกมไปหมดเลย ถูกไหม
ใช่
อันนี้ไม่เก๊แท้หมด
พี่พูดดีนะ
อ้าวเราพูดเรื่องจริงพี่เรื่องจริงคุยกันเรื่องจริงราคาไปว่ากันอีกเรื่องนึง
เข้าใจป่ะ
พี่บอกให้ตีราคาไปเลย
อยากจะขายอันไหนหรือจะไม่ขายก็ได้เพราะพระคุณแท้หมดอยู่แล้วไม่ต้องเช็คเลย
เช็คอย่างเดียวก็ได้พี่ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเช็คหรอกหยิบมามันแท้อยู่แล้วอันไหนเก๊ผมรับผิดชอบให้ แท้หมดอยู่แล้ว
นี่ไงรับผิดชอบพาตัวเองว่ารับผิดชอบพาคนอื่นด้วยไง
ซื้อเองจบเอง
อ้าวก็มันแท้ต้องเป็นรับผิดชอบอะไรอะทำไมใช่ปะพระมันแท้
ไปขายคนอื่นบอกเก๊เอามาขายที่นี่เลย
เอามาขายผมซื้อ
ที่นี่มอมแท้
ใครดูเก๊ตรงนี้ดูแท้ซื้อแค่นั้นพี่
ครับ แท้ที่ไหนขายที่นั่น จบ
อืม
เรื่องเงียบ
ได้เลย
ใช่อันนี้คือเหตุผลของการเล่นพระแท้
ไม่มีคืนไม่มีอะไรทั้งสิ้น
บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ประกันให้3 เดือนเฮียแม่งแท้แค่3 เดือนเหรอวะถูกป่ะถูกไหมพระแท้แม่งแท้ตลอดชีวิตดิมันแท้3 เดือนได้ไง
ฝากไว้ในช่องฟิต